โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลอง craft ไอหินอันนี้นะ Galaxy Stone ก็ อยากจะรู้ว่า Galaxy Stone เนี่ย craft แล้วมันจะได้แบบไหน แล้วก็ พลังมันจะขึ้นเยอะแค่ไหน เดี๋ยวผมจะ ใส่ตัวไหนเนี่ย เอาอันนี้ไปใส่ rune ให้ตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวจะให้เห็นพลังก่อนใส่กับหลังใส่แล้วกัน จะได้เห็นความต่าง แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าค่า craft มันตั้ง 20,000เนี่ย อย่าลืมใช้ไอ้ตัว Discount Crafting เนาะ ก็ พยายามหากิลหรืออยู่ในกิลที่ Active กันเยอะๆนะ มันจะได้ลด ค่อนข้างเยอะ เนี่ยจาก 20,000 เหลือ 17,000 ก็ลดไปประมาณ 10 15% ป่ะ ใช่ไหม10% 2,000 20% 4,000 ก็ 15% ลดไป 15%ใช้ได้ 250 ครั้งต่อวันเนาะ พอดีผมใช้ไปแล้วประมาณ 150 ซึ่งบางกิวอาจจะได้แค่ 200 ครั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปกดให้ดูนะ อันนี้craft มาก่อนเลย เดี๋ยวดูว่าเรา จะได้อะไรกัน ตอนนี้ผมต้องการ def เปอร์เซ็นต์ cri rate cri damage ไม่ ผมต้องการอะไรนะ def เปอร์เซ็นต์ cri rate cri damage อยู่ไหน Where is it? What the hell? ทำไมผมเปิดมาผมรู้สึกลางไม่ดีเลยอะ แล้วดูดิ attack อันนี้คือโยนทิ้งเลยนะ def อันนี้ก็เหมือนกันนะ หลบหลีกนี่เอาไป แม้แต่พาราลมที่ใช้หลบหลีกแบบคุ้มสุดๆอะ จะใส่ยังคิดว่าไม่คุ้มเลยนะ โอ้โห cri rate ครับ cri rate มาแล้ว cri damage อยู่ไหน HP เปอร์เซ็นต์มา2เม็ดเหรอ โอ้ มาอย่างน้อยเลยเออ attack เปอร์เซ็นต์ก็โอเค แต่ว่าอยากได้เออเนี่ย cri damage เดี๋ยวก่อนนะ HP เปอร์เซ็นต์2เม็ดเองเหรอ กูจะบ้าตายละ ล่มจมเลยนะ ล่มจมเลยนะ แล้วไหน def เปอร์เซ็นต์อะ เชี่ยเอาแรงอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ cri damage 6.1 cri damage 6.1อ๋อ นี่ 5.0 เลย ต่างกันเยอะเลยนะ5.9 attack speed ก็ไม่น่าจะได้ใช้อันนี้ def เชดเชดเชดโอเค มีการเติบโตของ ID แล้วครับ เด็บ หมดแล้ว HP เปอร์เซ็นต์ตรงนี้2เม็ด เชี่ย ใช้ได้กี่เม็ดอะ เมื่อกี้80เม็ดเลยนะเนี่ย80เม็ดนะนี่คือใช้ไม่ได้หมดเลย นะใช้ได้เนี่ย1 2 3 4 crit rate ได้ใช้อยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ไม่ถึงครึ่งอ่ะ14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25เม็ดจาก80เม็ด ชิต ผมรู้สึกรอบนี้ผมล้มละลายอ่ะ25จาก80กี่เปอร์เซ็นต์วะอยากรู้ หารผิด ต้องเอา25หาร80 30% 30% คือเม็ดที่ใช้ได้ เอ๊ะอะไรอ่ะทำไมมันขึ้น1อ๋อนี่ได้อีก1ครั้ง จัดไปดิ ฟัก อันเนี้ย เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหม30ไหม36หมดเลยนะ โอ้แต่นี่ discount เหลือแค่22อ่ะ เอาไป22ก็22คือถ้าไม่ใช้ discount นี่ไม่คุ้มแล้วนะ22สมุดอีก22เล่ม เดี๋ยวไปใส่ตัวดูรวมๆกัน อ้าว ล้น ล้นดิ อะไรล้นวะ อ๋อถ้าเกิดค้ามันโอเค สงสัยได้แต่หินเว้ย ต้องดูในไหนเนี่ย ดู โอเคเดี๋ยวกลับไปที่เมือง ต้องไป เอาหินที่ไม่ใช้ไปผสมอีกทีหนึ่งแล้วก็ เอาหินเก่าๆที่แบบมีอยู่แล้วอะมารวมด้วย ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะดูตัวที่ผมจะใช้ก่อนนะจ๊ะ ก็ตัวที่จะใส่นะ น่าจะต้องใส่ J-Not น่าจะขาด <coughs> เป็น crit damage เนาะ stat อื่นๆผมว่าโอเคแล้ว Attack โอเคแล้ว เลือดเยอะไปหน่อย Def ก็เยอะไปหน่อย crit rate จริงๆอยากได้สัก 5% แต่ว่าโอเคไม่เป็นไร crit damage แล้วเนี่ยคือหินที่ผมใส่อยู่นะ rune ที่ผมใส่อยู่ก็คือขาดไอหิน Galaxy Stone ทั้งหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวจะเอามาใส่จริงๆเนี่ยอยากแก้ออกเหมือนกันแต่ว่าใส่ไปแล้วนะแก้ออกก็เปลืองดูดิ Attack 8% ก็ไม่ค่อยอยากจะแก้ออกใช่ไหม ปิดไป ส่วนอีกตัวนี้ผมว่าจะใส่นะก็คือ DK น้ำเนาะ stat ผมตอนนี้ขาด def ค่อนข้างเยอะ ผมว่าจะมาใส่ def เพิ่ม เราคิดว่าจะใส่ทุกเม็ดเลยยกเว้นเม็ดนี้เนาะ สมุด def หรือว่ามีสมุด crit damage ไหม ถ้ามีสมุด crit damage เดี๋ยวเอามาใส่เลย เดี๋ยวดูก่อน สมุด crit dam อ๋อนี่ปะ โอ้ สมุดส้มเลยนะ เอาสมุดส้มเลยเหรอ เอาจริงดิ อันนี้ crit rate เนาะ โอเค ก็คงมีแค่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราเอาไอ้ที่กดมาเมื่อกี้ได้มา 80
A beautiful dream, don't you?
80 sky stone เนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาหมุนต่อ แล้วดูว่า เราจะ ได้ อะไรกันบ้างนะ กิจกรรมก็เด้งเหลือเกินนะดูดิ HP ทิ้งอยู่ดี crit damage มาอีกเม็ดนึง อุ้ย Attack ไม่ย่อย เรา ไม่ได้เนาะ คือไม่มีตัวกอง บาดเสียว ว่าจะใส่ผิดอัน Attack เปอร์เซ็นต์ได้ใช้อยู่เนาะ Def ธรรมดาไปเลย HP ธรรมดาก็ไปได้เลยนะ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แม่นยำไม่ได้ใช้นะ Def นี่ Def เปอร์เซ็นต์ HP ธรรมดาใส่ไป ต้องเช็คแบบ2ครั้ง กลัว แพง แต่ละเม็ดนี่คือแบบแพง แล้วก็ farm หลายวันมาก คือชุดเมื่อกี้น่าจะหมดหลายสิบล้าน ทองอ่ะ คือที่ farm มาหลายๆวันก็คือหมดวันนี้แหละ หมดแล้วหมดเลย นะจ๊ะ แล้วดูดิ ผสมมาได้บ้าอะไรเนี่ย โอ้ Attack Speed นะอยาก จริงๆก็อยากย่อยไง อยากย่อยให้หมดแต่แบบ เผื่อได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ ออฟสูงๆอาจจะเก็บไว้ก่อน แต่โลต่ำๆก็คงย่อยไปเลย ออกเลือดอีก โอ้ย เจ็บหนัก เปอร์เซ็นต์น่ะ ขาดเปอร์เซ็นต์ 20% เลยได้ไหม อันนี้อะไรวะ แม่นยำเอฟเฟกต์อ๋อ เดี๋ยวเอา roll สูง เอ้ย เก็บ roll สูงแล้วย่อย roll ต่ำแล้วกัน คือผมไม่มั่นใจเนาะว่า roll สูงมันเท่าไหร่ roll ต่ำมันเท่าไหร่ คือถ้าเกิดอยากรู้ให้เข้ามาในห้อง Open Chat เราก็เปิดรูปดูได้เนาะ มันอยู่ในโน้ตที่ผมบันทึกไว้ แต่ว่าณตอนเนี้ยส่วนตัวผมว่า min max รู้ไว้ก็ดี แต่ว่าถ้าไม่รู้เราก็ดูจากหน้างานที่เรามีก็ได้ เพราะว่าก็เรา craft ได้แค่เนี้ย เราถึงเราจะรู้ว่ามันมี max สูงกว่านี้ไปก็ไม่มีประโยชน์หรอวะ ในเมื่อเราก็มีแค่เนี้ย นะ ในนี้ step ผม แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามี min max เท่าไหร่ผมจะใส่แต่ของ max เท่านั้นอย่างนั้นน่ะ อารมณ์แบบนั้นน่ะ ก็เข้ามาใน Open Chat แล้วก็เปิดใน จดบันทึกของห้องได้เลยนะ ว่ามันเท่าไหร่ยังไง แล้วก็ไปดูได้เลย มีคนทำตารางไว้ละ อุ้ย ขึ้นส้มแต่เป็นแม่นยำเอฟเฟกต์บ้า อันนี้แม่นยำปะ แม่นยำก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ มันใช้ไม่คุ้มอ่ะแม่นยำ แล้วทำไมมันรีมาไม่ได้ของใช้งานเลยวะ ฮะ ไม่ตึ๊ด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 ไล่เช็คก่อน พวกคีย์ผมเก็บหมดอะ เพราะว่า ไอ้ที่โลต่ำๆก็ให้ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ใส่ได้เนาะ มา 4 4 4 4เอานี้ออกแล้วกัน ถูกไหม ถูก เลือด 4.9 ใช้งานได้เพิ่มมาอีกเม็ด Attack Speed 4 เก็บแม่นยำ Effect เก็บแค่ 4.4 4.3 ก็ได้ คือมันไม่รู้จะให้ใครใช้จริงๆอ่ะ แบบโอกาสใช้มันน้อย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 นะ แม่นยำ 3.5 ไปเลย แม่นยำ 4.2 ก็ไปเลย Attack 5.5 โอ้ ดูดิ เห็นปะ เยอะกว่าที่มีตอนนี้อีกนะ ถึงไหนละ แม่นยำนะ 3.6 3.9 3.9 ไป ได้ต้านทาน เยี่ยม เช็คก่อนนะ แม่นยำเอฟเฟกต์ เก็บไว้ 2 เม็ด แม่นยำ 3.8 เอาวะเนี่ย อ๋อ ต้านทาน อ๋อ นี่คือต้านทานเหรอ ต้านทาน เก็บไว้ทำไมวะต้านทาน <laughs> คือต้านทานไม่ได้ใช้เปล่าวะ จะมีได้ใช้เหรอ นี่ผมจะเอาออกเพราะว่าแม่นยำ 4.7 กับ 4.2 มันห่างกันผมว่าเยอะนะ ถ้ามี 4.7 หมายความว่า 4.2 ก็ ไม่ต้องก็ได้มั้ง ถ้าได้ 4.5 4.6 4.7 เราค่อยเก็บ หลบหลีก หลบหลีกนี่ โอ้ย หมดละ หมดครั้งละ หลบหลีกผมคงไม่เก็บเลยอะ ไม่ได้ใช้ เอ้ย เลือด 5.7 จำได้ว่าเยอะ เยอะสุดเลย เยอะสุดเลยด้วย โอเค ได้ออฟแม็กมา ขาดเม็ดหนึ่งว่ะ 4.4 อ่ะ 4.3 ย่อยไปเถอะ วันนี้แม่นยำเอฟเฟกต์นี่ต้านทาน แม่นยำเอฟเฟกต์น่าได้ใช้บ่อยกว่าต้านทาน ในความคิดผมนะ ไป อุ้ย ได้คีย์แดมคุ้ม โอเค เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรให้ผสมเล่นอีกไหม ไอ gem เผื่อยังไม่ทราบเนาะ ใส่แต่สีส้มอยู่แล้วอะ สีม่วงก็ไปเลย บาย นะ ไอ้พวกนี้เหมือนกันนะ เราเอา ไอ้ของพวกเนี้ยมันเอาไว้ใส่ของในตัวเราอะซึ่งมันใส่ได้แค่แบบ ตัวเราตัวเดียวอะมันไม่ได้ใส่ให้มอนของเราใช่ปะ เราก็หาของส้มใส่ไปเลยนะ ไม่ต้องไปแบบคิดว่า เออเดี๋ยวใส่ม่วงไปก่อนเลย ผมว่ามัน ใส่ที่มีอะผมใส่ไปหมดแล้วนะ สีส้มสีฟ้าแล้วผมใส่ไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมต้องการสีส้ม เข้าไปเปลี่ยน เท่านั้น เออ สมุดก็ไปได้เลยนี่ ไปได้เลยไหม จริงๆ ตอนนี้คลังก็เริ่มเคลียร์นะ เดี๋ยวผม craft ไอ้นี่เพิ่ม สมุด 22 เล่มนะ ไป อุ้ยสมุดเนี่ยของแพง โอ้ attack มาเต็มเลยอะไม่มีเปอร์เซ็นต์ด้วย ได้ crit rate อีกแล้ว อุ้ยน่าเกลียดว่ะ น่าเกลียดจัดอะอันเนี้ย อันนี้คือน่าเกลียดจัดเลยขอ cap ไปโชว์ให้เพื่อนดู โอ้โห โอ้โหเลย crit dam crit dam crit dam โอเค โอเค crit dam crit rate อยู่ข้างหลังเต็ม เฮ้ย น่าจะได้เยอะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะคุ้มกว่าไอ้80 เม็ดนะ หนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 12จาก22ก็คือเสียไป10 เม็ดเอง เออ คุ้มกว่า ก็ครึ่งครึ่งอยู่อะได้ใช้ได้ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้ไออันเนี้ยใช้ได้ไม่ถึงครึ่งอะ30%เอง อย่างแย่ โชคดีอยู่นะ ผสมแดงได้ฟ้าได้ ลืม เอ้ยเอ้ย เอ้ย กดผิดกดถูก โอเค อ่ะ ผสมไปเลย <laughs> โอเค เฮ้ย มีการเติบโต ผมบอกเลยว่ามีการอุบัติการเติบโตใน ID แน่นอน นะจ๊ะ เอาออกมาที่พวกนี้ เอาออกมาถือไว้ ตอนใส่จะได้ เห็นว่าแบบเรามีอะไรบ้างเนาะ จริงย่อยได้หมดเลยอันเนี้ย เดี๋ยวช่างมัน Attack 6.2 อ่ะ เอาออกมาก่อนแล้วกัน โอเค น่าจะได้แค่นี้ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจนอสเรา อ่ะตอนนี้พลัง ขอจดแป๊บนึงนะ 187021 cri dam 137.6 นะ คือผมวางแผนไว้ว่าทุกช่องของเจนอตตรงเนี้ย ผมจะใส่ cri dam หมดเลย เออ ใส่ cri dam ให้หมดเลย อันเนี้ย ทีเนี้ยเวลาเราใส่เราจะได้ cri dam ตรงนี้ใช่ปะเวลาผมจะใส่ผมจะคิดอีก step หนึ่งก็คือว่าอนาคตถ้าเกิดเราเปลี่ยน rune อะ rune เม็ดนั้นใส่ cri dam ไปแล้วมันจะโอเคไหม อย่างอันเนี้ยมันเป็น cri rate cri dam HP เปอร์เซ็นต์ซึ่ง HP เปอร์เซ็นต์ไม่ได้แย่อยู่แล้ว cri rate cri dam ก็โอเคเนาะ โดยที่ผมใส่สมุด cri rate ไปแล้วอันนี้ผมใส่ cri dam ไปก็ได้ไม่น่าเกลียด เอาไปให้ใครใช้ต่อก็ได้ อันนี้ cri dam 3ใส่ cri dam ไม่น่าเกลียดแน่นอน Cri rate อันนี้ก็ใส่ cri dam ได้แต่จริงๆถ้า cri rate จะสวยกว่า แต่ก็ผมอยากได้ cri dam มันใส่ได้ก็ใส่อะ เออ อันนี้โอ้ อันนี้ rune สวย แล้วก็เป็น cri dam ด้วยเนาะ ก็ใส่ cri dam ได้ cri dam cri dam cri rate def attack เออ นี่ก็ใส่ cri dam โอเค แปลว่าทุกเม็ดผมใส่ cri dam ได้หมดเลยนะ มา เดี๋ยวเราไปใส่ cri dam ทุกช่องกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะดูกันว่าพลังมันขึ้นมาเท่าไหร่นะ อยู่ในไหนวะ อันนี้ปะเออ อันนี้ เรามีเม็ด cri dam พร้อมไหม ปรากฏว่ามีไม่พอ แหก ใช่ไหม พวกนี้คือ cri dam เนาะ เดี๋ยวผมจะ เลือกเม็ดใส่ก่อนนะ 4 5 6 7 เม็ดเนี้ย เม็ดนี้ผมจะใส่อันที่ดีที่สุดให้เลย เพราะว่า เม็ดนี้หายากนะ เม็ดนี้หายาก เป็น cri dam ออฟหลัก ออฟรองเนี่ย มี cri rate ที่เป็น2 S2 แล้วก็มี def 4 S4 Attack S1 หลาย ๆ ตัวได้ใช้เกือบทุกตัวในเกมได้ใช้ ใช้ได้ เออ เป็นเม็ด damage ที่ดี เพราะฉะนั้น Attack cri damage เยอะสุดที่ผมมีตอนนี้คือ 6.1 นะ ผมจะให้ชิ้นนี้ไปเลย นะครับ ไป ถูกนะ ถูก โอเค ไป เดี๋ยวผมหาชิ้นต่อไป เม็ดนี้นะฮะ 6 คะแนน เป็นสายคีแล้วก็เดี๋ยวดูเม็ดนี้หน่อยหนึ่ง เป็นสายคี6 7 คะแนน เม็ดนี้ดีกว่า เม็ดนี้ดีกว่า ใครยังไม่ทราบวิธีนับคะแนนก็ถามในคอมเมนต์หรือว่ามาถามใน Open Chat ก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมสอนให้อีกทีหนึ่ง หรือว่ากลับไปดูคลิปเก่าๆของผมก็ได้นะครับ เอ๊ะ 6.4 เอ้า เชี่ยเมื่อกี้ไม่เห็น เออ ไม่เห็น มาใส่เม็ดนี้แทนก็ได้ ไม่เสียหายต่างกันนิดหน่อย นะ ปึ้ง แล้วก็ตามมาด้วยเม็ดนี้เนาะ ผมให้ตามความหายากก่อนดีกว่า 4 5 6 7 นี่ 7 คะแนน ถ้าเม็ดนี้ 8 คะแนนผมจะใส่ให้เม็ดนี้นะ แต่อันนี้ 6 คะแนนอะ คือมันเป็น rune 2เนาะ rune 2มันหายากกว่า rune 5 5.9เหรอ ใช่ป่ะ 5.9 น่าจะเยอะสุดหน่อย น่าจะเยอะสุดละ ไป หมายถึงว่าเยอะสุดในที่เหลือตอนนี้นะ ไม่ใช่หมายความว่าเยอะสุดในเกมนะ เดี๋ยวแบบ เอ้ยพี่มันไม่ได้เยอะสุดนะ กูรู้ว่าไม่ได้เยอะสุด ในเกมอ่ะไม่ได้เยอะสุด แต่ใน ID กูเนี่ยเยอะสุดละ มีแค่นี้ โอเคปะ มีแค่นี้ อ๋อ ทีนี้ก่อนจะใส่อันเนี้ย ดูความเหมาะสมแป๊บนึง 3 4 5 นี่อันนี้7คะแนน อันนี้ก็7คะแนน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น cri damage ผมว่าผมใส่ เม็ดนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็น cri rate cri damage เนาะ มันไปทางเดียวกันอ่ะ เป็นทาง critical อ่ะ อันนี้เป็นไปทาง def ซะเยอะกว่าเนาะ เห็นปะมัน def S3 HP S2 แล้วก็มี cri แค่ S2 ไง มันเป็น7คะแนนจริงแหละ มันได้ใช้กับ damage แหละ แต่ว่า เอา cri น้อยๆให้มันเผื่ออนาคตเราจะปงจะเปลี่ยนจะอะไรจะรู้สึกเสียดายน้อยกว่าเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะเหตุผลเดียวกันเลย มัน def S4 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเม็ดนี้ผมจะใส่ cri dam ที่เหลือ 5.4 นะ โอเค กดช้าหน่อยหนึ่งไม่ต้องตกใจนะฮะ กลัวกดผิด กดผิดแล้วถอดไม่ได้นะไอ้พวกเนี้ย ตั้งสติดีๆก่อนกด เม็ดสุดท้ายของเจนอสนะฮะ เราก็จะใส่ของตันทุกช่องละ 5.2 เนาะ 5.2 พีแดมไป มา พลังขึ้นมาเท่าไหร่ เชี่ย 193 เฮ้ย cri dam ขึ้นมา 17 เลยเหรอ เมื่อกี้ 137 นะ cri dam เมื่อกี้ 137 เดี๋ยวถ้าผมไม่ลืมผมจะแปะรูปให้ข้างๆแล้วกันนะ ถ้าผมไม่ลืมนะ อาจจะลืม แล้วก็พลังเมื่อกี้คือ 187021 นะ เดี๋ยวผมบวกลบเลขให้แป๊บหนึ่งนะ 193397 ลบด้วย 187021 ขึ้นมา 6,300 เลยนะ พลังอะ พลังโดยรวมขึ้นมา 6,300 มาเดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าจะใส่ก็คือ ตัวนี้แหละ อยากได้ def คือ def มันน้อยไป เดี๋ยวดูก่อนนะ cri dam อ๋อเป็น op หลักเป็น def ใส่ def ได้เลยนะ ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะว่า op หลักมันคือ def ไง แปลว่าเราใส่เม็ดเนี้ยเป็น op หลักแปลว่าเราต้องการ def อยู่แล้ว แปลว่าเราใส่ def ได้เนาะ เอาเม็ดนี้เราขาดสมุด def ว่ะ ไม่รู้มีหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวใส่นะ ใส่ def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  โอเค ใส่ def ได้หมด มา ขอจดแป๊บ ตอนนี้ 180929 นะครับ กับ def ที่ 6240 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวใส่ def ก่อนเม็ดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า def ขึ้นเท่าไหร่ ต้องบอกว่าแต่ละตัวของเกมเนี่ยใส่หิน def ถึงจะเป็นเม็ดเดียวกันน่ะ แต่ใส่เข้าไปแค่คนละตัว มันก็ให้ผลไม่เท่ากันนะ เพราะว่า def เริ่มต้นของแต่ละคนมันมีไม่เท่ากันเนาะ หิน def มีแค่นี้เนาะ ก็คือมีแค่นี้ 5.2 ตรงนี้ถึง 5.1 ตรงนี้เนาะ ก็เยอะสุดคือ 5.6 ไม่พลาดนะ 5.6 เดี๋ยวเรามาดูว่าใส่เม็ดไหนดี ขอดูแป๊บนึงนะ มีแค่3เม็ดให้ใส่ได้อะ ผมใส่เม็ดนี้ แต่เม็ดนี้สวยจัดเลย 3 4 5 6 7 8 นี่ rune 8 คะแนนเลยเหรอวะ ใส่ def อะ ใส่คีอาจจะเหมาะสุดนะเม็ดเนี่ย เพราะว่าคีแม่งแบบ S3 คี damage S3 คี rate S1 Attack S2 เดี๋ยวค่อยหาใหม่ พูดเหมือนหาง่าย เปล่า เหี้ย หาโคตรยากเลยเม็ดอย่างงี้ ไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนจะได้อีกเม็ดหนึ่งอะ สวยขนาดเนี้ย ไป น้องดากอนไนท์ต้องใช้ก็ต้องใส่อ่ะ นี่ใส่แบบไม่เผื่อไปให้ตัวอื่นแล้ว ชีวิต สมุดดิ อ๋อ เดี๋ยวผมเมื่อกี้ใส่ไปเม็ดหนึ่งเนาะ 624 ขึ้นมาเป็น 633 ขึ้นมา 90 หน่วย พลังขึ้นมาประมาณ 800 ได้ ก็ไม่แย่ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใส่อีก 1 2 3 เม็ด ถ้าใส่อีก 3 เม็ด def น่าจะ 6,600 6,500 อะไรอย่างงี้ไหม น่าจะได้ 6,500 นะ ลองดูก่อน หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะ เม็ดนี้ เม็ดนี้ใส่ def 5.4 ใช่ปะ น่าจะเยอะสุดละ 5.4 ไป แล้วก็เม็ดสุดท้ายคือเม็ดนี้นะ ใส่ 5.3 ปึ้ง แล้วก็อันนี้สมุดมี def ไหม ไม่มี def ว่ะ มีแต่เลือด โอ้ 6,500ไหมโอ้ย 6,500แล้ว อีกเม็ดหนึ่งใส่ crit rate ก็ได้นี่หว่า แล้วก็ crit damage เอาแต่ไม่เป็นไร ใส่ไว้แบบนี้ก่อนก็ได้ อ่ะใส่ def ไป3เม็ดนะ ตอนนี้ stat ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะจาก6เท่าไหร่นะ6 6240ขึ้นมาเป็น65เยอะนะ ในความคิดผมคือค่อนข้างเยอะมากๆเลย เออ เดี๋ยวตอนนี้เราเหลืออะไรให้ใส่อ่ะ หมายถึงว่า เราเหลือเม็ดอะไรให้ใส่ นะทางนี้ดูธนูสิ ธนูนี่ผมจะเน้นแบบ attack เยอะๆ อ๋อนี่ใส่หมดแล้ว ว่า อดเลย อดเลย แพนด้าอ๋อกาโร่อะ แต่กาโร่ผมรอแก้ rune อยู่อะ ผมรู้สึก crit damage ผมน้อยไปแล้วแบบ ถึงใส่ crit damage ทุกช่องอะมันก็คงดันไม่ขึ้นไปมากกว่านี้เยอะแล้วอะเดี๋ยวก่อนนะ1 2 3 4นี่นับดูว่าได้กี่ช่องนะ5 6 7 7ช่องนะ1 2 3 4 5 6 7 7ช่องช่องละ5ช่องละ6ก็ได้5 7 5 3 5 3 5ประมาณอ่ะ37อ่ะ ที่หน่อยประมาณ37 38ก็แค่ crit rate crit damage ก็เป็น150กว่าหรือที่ crit rate แค่70อ่ะ ผมว่าเลือดเยอะไป attack เยอะไปอ่ะ ใส่ไปก็ไม่คุ้มแล้วอ่ะอันนี้มันอัพมาจากตอน stat 70ไง มันต้องผมถึงบอกว่าตอนที่อัพมาถึงเวล80อ่ะอาจจะต้องมานั่งแก้อะไรพวกนี้ใหม่ อีกนะ เออ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมคงใส่แค่นี้แหละก็ได้มา2ตัวเนาะ J Not 193แล้วนี่เยอะสุดใน ID ผมแล้วนะ ลองลงมาคือนี่เคียว188กับ187เออ แต่น้องเคียวนี่ก็ยังใส่ได้อยู่เยอะอยู่หลายเม็ดอยู่ อีฟิตอะ อีฟิตก็ยังพอใส่ได้อยู่แต่พวกนี้ผมใช้รุ่นเก่าไงไม่อยากใส่ละ เออ อ่ะก็ได้ J Not stat นี้เนาะแล้วก็ DK นะเป็น stat นี้นะตอนนี้ พลังโดยรวมผมน่าจะขึ้นมา ผมจะดูยังไงนี่ ตึง ขึ้นมาหน่อยนึง ตอนแรกมัน819อ่ะนี่เป็น824ละ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีครับ